การมีปัญญาเห็นความเกิดดับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันเป็นอนิจจังไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันมีการเปลี่ยนแปลงและมันก็ดับไปมันเป็นอนัตตาคือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนพวกเราทุกคนเกิดขึ้นมาตั้งอยู่เต็มที่ไม่เกินร้อยปีแล้วก็ต้องดับไปแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราเกิดตายอยู่ตลอดเวลาตรงเนี้ยเราไม่เห็นว่าเราเกิดตายได้อย่างไรเนี่ยคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเข้าไปเห็นนี่คือสิ่งที่โสดาบันเห็นเราคิดว่าตัวเราเองเกิดมาแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ต้องรอแก่แล้วก็ตายใช่ไหมแต่จริงๆชีวิตเราเกิดตายอยู่ทุกวินาทีเรารู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่เรารู้ขึ้นมาใช่ไหมรู้ปุ๊บสิ่งเหล่านั้นมันจะหายไปเราคิดเรื่องนี้สักพักหนึ่งเราจะไปคิดเรื่องใหม่ใช่ไหมในขณะที่เราคิดเรื่องนี้อันนั้นคือเกิดและพอเราไปรู้เรื่องใหม่ไอ้นั้นอ่ะดับไปแล้วสภาวะอันก่อนมันเกิดแล้วตายไปแล้วส่วนเราไปรู้เรื่องใหม่เราได้ภพใหม่เราได้ชาติใหม่แล้ว นี่คือเกิดตายที่เราไม่เห็นสัจจะความจริง เมื่อไม่เห็นสัจจะความจริงตรงเนี้ยเราก็เลยคิดว่ารอชาติหนึ่งคือสิ้นอายุกายนี้แตกดับใช่ไหมมันเป็นเรื่องหลอกเราไงพุทธเจ้าจึงเรียกว่าเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาให้เราเนี่ยติดอยู่ในสังสารวัฏนี้ อันเนี้ยเรารู้ด้วยตัวเองเราคิดทีหนึ่งมันเกิดแล้วนะเราไปเกิดภพใหม่แล้วนะถ้าเราคิดดีชีวิตเราก็เหมือนเป็นเทวดาถ้าเราคิดชั่วเราก็ทุกข์อยู่เหมือนตกนรกแต่ด้วยความเคยชินที่เรามีกายนี้อยู่ร่างกายนี้อยู่เราเลยกลับมาที่ร่างกายเราเพราะมันมีที่ตั้งอยู่ชีวิตจริงๆของเราเนี่ยพุทธเจ้าเรียกว่าขันธ์ห้าเรามีกายนี้เรามีเวทนาเวทนาคือสุขทุกข์และก็เฉยๆอันนี้ก็เป็นที่ตั้งของความรู้เรารู้ว่าเราสุขเราทุกข์เราเฉยๆใช่ไหมเรามีสัญญาสัญญาคือความจำได้หมายรู้เรามีความจำเรามีสังขารคือการคิดปรุงเราปรุงคิดอ่ะเราคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรียกว่าสังขารส่วนสภาวะที่มารู้พวกนี้เรียกว่าวิญญาณหรือจิตในขณะที่เราฟังธรรมเนี่ยเราจะใช้กายของเราแล้วก็ไอตัวจิตเนี่ยมาตั้งอยู่กับกายแล้วตั้งที่จะฟังเสียงเสียงเนี่ยก็ใช้หูเฉพาะหูกับเสียงมันไม่สามารถได้ยินถ้ามันไม่มีจิตหรือวิญญาณตัวรับรู้ที่รู้ไอสภาวะที่รู้เนี่ยคิดว่าเรารู้แต่มันเป็นธาตุตามธรรมชาติมันมีสภาวะหนึ่งที่ติดอยู่กับธาตุรู้เนี่ยตัวเนี้ยเราแยกไม่ได้เพราะนั้นมันมีสันตติคือการสืบต่อเหมือนลมหายใจเข้าแล้วมันออกเรารู้ไว้ว่าเราหายใจเข้าหายใจออกเราไม่รู้แต่มันทำงานอยู่อย่างนี้ตลอดแต่เมื่อใดที่เรากำหนดสติเราจะรู้ว่าเราหายใจแล้วเข้าไปแล้วท้องมันป่องแล้วพอหายใจออกท้องมันยุบเรารู้แต่โดยปกติเราทำงานเราไม่ได้สนใจแต่เราก็หายใจอยู่มันมีการเกิดดับอยู่ตลอดแต่เราไม่ได้รู้แล้วก็ไอ้ส่วนที่ละเอียดก็คือไอ้ความคิดนี่แหละที่เราไม่เห็นเราก็เลยคิดว่าเราเนี่ยมีชีวิตยืนยาวอยู่เงี้ยแต่จริงๆเราเกิดตายเกิดตายพุทธเจ้าถึงบอกว่าเมื่อใดที่เราเห็นความตายทุกลมหายใจเข้าออกเมื่อนั้นเธอจะรอดรอดก็คือไม่ไปได้อัตภาพแบบเนี้ยอีกถ้าเราไม่เห็นตรงเนี้ยยังไงเราต้องไปเกิดแต่ขอให้เกิดไปในภพภูมิที่ดี